ไหนลองกดหยิบดูดิหยิบมันขึ้นมาอ่ะเละให้มันเละไปเลยให้มันเละไปเลยนี่ เป็นไงเป็นไงว้าวโอ้โหไอ้บอสนั่นมันหายไปไหนวะเดี๋ยวก่อนนะไอ้บอสมันปลิวไปไหนวะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะดูภาพกว้างดิดูภาพกว้างดิโอ้โหแรงมากนี่มันระเบิดบ้าอะไรวะเนี่ยนี่คือสงครามระหว่างบอยแบนด์กับ โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมGOREBOXนะครับนะซึ่งก็มีการอัปเดตขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วก็ต้องขอบอกเลยว่ากูเพิ่งเล่นไปก่อนหน้านี้แค่แป๊บเดียวเองแม่งก็มีการอัปเดตขึ้นมาใหม่แล้วปะโถเอ้ยโอเคซึ่งการอัปเดตนั่นนะครับมันอยู่ในใต้น้ำนะฮะมันอยู่ในใต้ท้องทะเลลึกที่มีความลับซ่อนอยู่ที่อยู่ในนั้น แต่ผมไม่เล่นมันหรอกเพราะวันนี้ผมจะดูการอัปเดตใหม่ดูซิมันมีอะไรเข้ามาบ้างมาปรับสิ่งของนิดหน่อยเล็กน้อยต้นไม้ ดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่าอุปกรณ์แต่งกายแล้วก็ชิ้นของหลักเสื้อผ้าแล้วก็ระเบิดไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแล้วตัวละครล่ะไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมเลยปะโถเอ้ยกูมาถูกงานไหมเนี่ยโอเคแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาดูแค่ใต้ทะเลลึกนั้นมันมีอะไรนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นผมรู้วิธีกระทืบไอ้บอสให้มันแพ้ผมแล้วนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่เอาไอ้พวกบอยแบนด์มากองกันไว้แล้วเราก็เลือกอาวุธมาสักหนึ่งอย่างนะครับอาวุธอะไรก็ได้ RPG หรือจะเป็นนี่ minigun ก็ได้นะฮะโอเคแล้วจากนั้นนะครับเราก็พิมพ์สูตรไปว่า set skin S ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ mighty นี่ท่านผู้ชมอ่ะเอ้าเกิดอะไรขึ้นกับกูอ้าวทำไมตัวกูแตกเอ้ากูตายได้ไงหรือว่าเราไม่สามารถรับพลังปืนตัวนี้ได้หรอหรือเปล่าไหนลองกดหยิบดูดิหยิบมันขึ้นมาอ่ะกูจับปืนนี้ไม่ได้จริงๆนะครับเนื่องจากมันโอ้โหมีพลังมากเกินไปหรอเทพเจ้าคอยผมไม่คู่ควรกับสิ่งนี้หรอ
นายไม่คู่ควรนายเลยถือมันไม่ได้
แม่งเอ้ย อ่ะใครอยากถือพวกมึงถือไหมโอ้ไม่เอาเว้ยตะกี้มึงตัวแตกมาแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไปเอาหยิบหน่อยใครก็ได้หยิบทีนึงทีโอ้ปะโถเอ้ยท่านผู้ชมงั้นผมว่าไปหาบอสละกันไปเพราะว่าท่านผู้ชมครับผมเห็นคนเล่นไงแล้วเขาใช้สูตรนี้แล้วได้ผลไงอ่ะคราวนี้เอาใหม่อีกทีนึงอ่ะจึ๊บนี่ต้องเป็น Gatling นะครับนี่ยิงขู่มันไว้ก่อนยิงขู่มันยิงขู่มันนี่แกอย่าข้ามเขตมาด้วย
ข้าไม่ข้ามเขตหรอกยังไงเจ้าก็แพ้ข้า
ไม่จริงหรอกมาโอเคเห็นคนอื่นทำนะครับมี Gatling หนึ่งอันแล้วจากนั้นก็พิมพ์สูตร mighty ไปอ่ะจึ๊บนี่ได้แล้วท่านผู้ชมได้ผลว่ามันต้องอยู่ใน map แบบนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าปืนนี้อาจจะเป็นปืนที่เอาไว้ฆ่าบอสโดยเฉพาะหรือเปล่าลองดูดิ1 2ยิง เฮ้ยอุ้ยมันตายว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกน้องมันมาแล้วไอ้ชิบหาย เฮ้ยผมฆ่ามันได้เหมือนท่านผู้ชมในครั้งแรกว่าผมฆ่ามันได้เรามีปืนเอาไว้ฆ่าบอสได้นะครับนะอ๋อเห็นเขาบอกว่าถ้าเราฆ่าบอสได้เราจะปลดล็อกตัวละครบอสหรือเปล่าโยนมันทิ้งก่อนโยนมันทิ้งโยนมันทิ้งโอเคแล้วจากนั้นก็ไปเอาอาวุธของเราอาวุธของกูหายอีกไอชิบหายโอเคงั้นกูเอาใหม่นะครับเราต้องเอาอาวุธนี้เอาไปฆ่าพวกบ้านั่นอันดับแรกเราต้องจับมันก่อนจับมันอย่างนี้แหละมึงตายนี่แน่เป็นไงเล่าอาวุธไปฆ่าบอสดีๆเด็กบอทเด็กบอทก็ไม่สู้มึงมาดิอุ้ยเอายิงเด็กบอทได้ด้วยเดี๋ยวชักแม็กให้กูชักแม็กก่อนเฮ้ยไอ้พวกบ้าเอ้ยนี่เด็กบอทแกต้องตายตอนนี้แหละตายซะตายนี่ยิงไม่ยั้งยิงไม่ยั้งใส่เด็กบอทเป็นไงเด็กบอทแม่งไม่เป็นไรเลยมันไม่เป็นไรจริงๆว่ะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมต่อมานะครับผมเอา minigun เยอะๆแม่มเลยนี่อย่างนี้เลยโอเค1 2 3 4มาเจอนี่มึงจะเป็นยังไงวะแล้วจากนั้นนะครับก็ตามด้วยหน่วยอารักขาดีดีดีเฮ้ยไอพวกแก๊งบอยแบนด์นี่แหละอาจจะอารักขาผมได้นะครับนะโอเคมาคอยคุ้มกันฉันก็พอพวกแกจะไปไหนก็ไปแต่ตอนนี้ฉันจะจัดการมันเอาล่ะตั้งสูตรปรับเวลานะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะยิงหน้ามันภายใน3 2 1นี่หยุดเวลาแล้วจากนั้นก็ยิง ตายมึงตาย เป็นไงเฮ้อหน่วยบอยแบนด์ของเราจะปกป้องเราจากไอ้พวกนั้นนี่ศพเจ้าบอสนะครับนะนี่มันเสร็จผมแล้วว่าแล้วผมต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องเผามันหรือเปล่าวะนี่ท่านผู้ชมผมจะเผามันด้วยนี่ปืนของบอสด้วยนี่เผามันเผามันเผามันต้องเผามันให้เกรียมหรือเปล่านะครับเห็นช่องอื่นเขาเผาแล้วจะเผาตามนะฮะโอเคท่านผู้ชมครับหรือว่าเราต้องยิงมันให้เละกว่านี้หรือเปล่านี่เละให้มันเละไปเลยให้มันเละไปเลยนี่ เป็นไงเป็นไงไอ้บอสบ้าแกทำฉันดูแย่นะครับดูดิมันตายยังเนี่ยอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ้าวเกิดอะไรขึ้น ทำไมรีใหม่แบบนี้อ้าวชิบหายแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วโอ้กูจะฆ่ามึงก็จับดูโยนไปโดนแม่งตะกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะท่านผู้ชมตะกี้เราเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยข่าวนี้ข่าวนี้ เฮ้ยไอ้บอสบ้ามึงมาเจอกูนี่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 อ๋อ เฮ้ยท่านผู้ชมทำไมไอ้พวกนี้มันสู้ยากจังเลยวะ เราต้องหาศพบอสมันให้เจอนะครับศพบอสมันอยู่ไหนวะแล้วมันตายอย่างวะตะกี้มันไม่เห็นจะตายเลยอ่ะกูโดนอีกแล้วไม่ไหวแล้วกูขับรถแม่มเลยนี่เอาล่ะการที่เราจะหาบอสเราต้องขับนะครับนะโอเคครับโอ้ยมันเกิดรถอีกแล้วแล้วเข้า ไอ้พวกบ้าไม่กินแต่กูโอเคโอเคขอโทษทีพวกขอโทษทีบอยแบนด์ขอโทษทีนะที่ชนฉันไม่ตั้งใจฉันได้แกมารักขาฉันเฮ้ยศพไอ้บอสมันอยู่ไหนวะอ้าวกูโดนไอ้นี่อีกแล้วแอบอ้าวนี่มึงตายมึงตายไอ้บอยกูเห็นมึงแล้วมึงตุยมึงตุยนี่คือปืนเทพเจ้า
Surprise, motherfucker.
ชนกูอีกแล้วไอ้ฝ่ายนี่เฮ้ยแล้วต่อมากูไม่ไหวแล้วกูต้องนี่ทิ้ง bandage ไว้ข้างๆตัวกูเลยนี่เวลากูเดินไปกูก็ได้ปั๊มตลอดเฮ้ยโอเคมากูเจอมึงอีกแล้วนี่ยิงยิงนี่เรียบร้อยเรียบร้อยยิงแล้ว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  Yes ว้าวได้แล้วท่านผู้ชมเราต้องฆ่าบอส2ครั้งนี่เองได้ตัวละครมาหรือเปล่ามันชื่อ God Slayer ตะกี้เฮ้ยเอาละต่อมาท่านผู้ชมเรา ตัวกูแตกเหมือนเดิมกูนึกว่ากูฆ่าบอสแล้วกูจะมีพลังซะอีกเฮ้ยโอเคโอเคโอเคแต่ที่รู้ครับตอนนี้เราได้ตัวละครใหม่แล้วนั่นก็คือ
บูเทพเจ้าแห่งบอสนี่
เฮ้ยโคตรเจ๋งบอสกูเอามึงมา map อื่นได้แล้วนะครับเฮ้ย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 กูได้บอสเด็กกูได้บอสเจ๋งป่ะกูได้บอส
แล้วไง
เฮ้ยแล้วไงอย่างนั้นเหรอ กูเจ็บนะเนี่ยคำนี้เนี่ย อ่ะเอาละท่านผู้ชมต่อมาผมจะสร้างรั้วแน่นหนานะครับนะโอเคปิดไอ้บอสไว้ดูซิว่าไอ้บอสมันยังจะซ่าเหมือนอยู่ด่านของมันอยู่หรือเปล่าซึ่งคราวนี้มันจะเสกตัวละครอื่นมาไม่ได้แล้วนะฮะและจากนั้นนะครับก็ให้มันยืนสู้กับบอยแบนด์แล้วกันดินี่บอยแบนด์สู้เขานะโอ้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 โทษทีบอยแบนด์จัดการมันจัดการมันรอดเดี๋ยวฉันจะเอาปืนยิงมันดูดินี่นี่นี่เป็นไงมันจะทำร้ายผมไหมรู้สึกว่ามันกากกว่าอยู่ด่านของมันว่ะอ่ะออกมาเคลียร์กันดิอ่ะไปอ่ะพวกมึงลุกกันเองเลยอ่ะลุกแล้วเคลียร์กันซะนะครับโอ้โหฉันจะต่อยหน้ามันไอ้หมอนี่จะเสร็จฉันเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาอู้อู้อู้นี่คือศึกแดงเดือดลุมต่อยมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยบอยแบนด์เสร็จไปหนึ่งนะครับนะบอสพยายามจะลุกขึ้นนะแม่งลุกขึ้นไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับนะพวกเราเร็วเข้ามันลุกขึ้นไม่ได้แล้วลุมต่อยมัน ลุมต่อยลุมต่อยเอาเลยเว้ยบอสมันลุกขึ้นได้แล้วโอ้ตาฉันลุกขึ้นแล้วทีนี้ไอ้โง่ แกเตรียมตัวเจอของดี จากฉัน ไปไหนล่ะเฮ้ยเอาตามไอ้หมอนั่นไอ้หมอนั่นมันวิ่งกลับบ้านนะครับนะไอ้หมอไหนวะเดี๋ยวก่อน วิ่งเหนียวตัวรอดช่วยด้วยบอสไล่ตีตูดกู เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาละหมัดพิฆาตเวรตาย หมัดวันพันแมนนะครับเอายังไงยังไงนะครับบอสโดนชนโอ้ยฉันเอาจริงแล้วนะเว้ยหมัดพิฆาตเวนตายอัปเปอร์คัตสุดแรง ต่อยไป เอา เอาต่อยกันในนั่นแหละเอารู้สึกว่าบอสมันจะชนะไอ้พวกบอยแบนด์ได้อย่างสบายเลยนะครับนะถึงแม้จะต่อให้ลุมก็ตามดูดิดูดิดูอ่ะลุมมันให้ตายเฮ้ยลุมมันให้ตายลุมมันให้ตายเลย ลุมกระทืบมันเร็วเข้าโอ้โหลุมกระทืบมันเลยนะครับโอ้ บอสโดนลุมขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลยอ่ะดูดิโอ้ชีวิต เอา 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 โอ้ชีวิตโอ้ เอา โอ้ไม่ตายหรอกเนี่ยไม่ตายหรอกเนี่ยโอ้บอยแบนด์เจอบอสนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ยบอสบอกโอ้โอ้โหอ๋อ โอ้แค่เลือดกระเดาฉันไหลไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกไฟตายไหมท่านผู้ชม ตายไหมวะตายไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวมันเริ่มแตกแล้วว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยตัวมันไส้ไหลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันไส้ไหลว่ะบอสแพ้เว้ยเฮ้ยหรือว่ายังไม่แพ้เอายังไม่แพ้หรอนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมจับมาแล้วถ้าสมมติไอ้พวกนั้นมันยังไล่บอสผมอยู่แสดงว่าบอสผมยังมีชีวิตนะครับนะไอ้บอสตัวนี้อ่ะวางไว้แบบนี้ดูดิไอ้พวกนั้นมันตามมาไหมโอ้โหพวกเราจะไม่ยอมให้ศพมันนั้นอยู่นิ่งเป็นอันขาดต้องทำให้ตัวมันแตกไอ้คอยแม่งครับมันจะฟื้นขึ้นมาใหม่จริงเหรอวะโอ้โหจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวบอกนะว่าแผลมันหายเอาล่ะผมจะปลุกชีพเจ้าบอสตัวนี้นะครับนะโอเคด้วย medic เอาไป medic ปุ๊บดีขึ้นมาอึ๊บอ่ะกินเข้าไปงั้นฉีดมอร์ฟีนให้มันอึ๊บอ่ะฉีดอะไรก็ไม่รู้นะครับให้มันนะครับเผื่อมันจะฟื้นเผื่อมันจะฟื้นอ่ะฟื้นบอมึงฟื้นบอมันฟื้นบอโอ้พวกเราอยากให้มันฟื้นเด็ดขาดเทพเจ้าขออย่าทำให้มันฟื้นดมตูดกูซะนะครับไม่ใช่แล้วโอเคสุดท้ายแล้วนะครับเราจะต้องระเบิดมันด้วยดีแล้วแหละนะฮะโอเคเอาล่ะเทพเจ้าคอยกำลังจะบอกพวกเราแล้วพวกเราหาวิธีจัดการค่ายหมอด้านในได้ไม่งั้นโลกจะแตกแตกจริงแหละ1 2ปุ้ม เอาละครับตอนนี้นะครับรั่วแล้วรั่วแล้วแก๊สรั่วแล้วโอ้ what the fuck ตู ว้าวโอ้โหไอ้บอสนั่นมันหายไปไหนวะเดี๋ยวก่อนนะไอ้บอสมันปลิวไปไหนวะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะดูภาพกว้างดิดูภาพกว้างดิโอ้โหแรงมากนี่มันระเบิดบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่เห็นแมปเลยกูโอ้โหอะไรวะเนี่ย ดูดิ บ้าไปแล้วนะครับ โอ้โหเละเลยทุกอย่างเละตุ้มเป๊ะ อ่ะแล้วต่อมานะครับอ่ะผมจะเสกไอ้บอสมาใหม่แล้วกันอ่ะเสกบอสมาใหม่แล้วจากนั้นก็ให้มันนี่เจอพลังบ้างนี่เป็นไงเราพอแกอยู่โลกของแกเนี่ยแกสบายเลยนะฉันใช้พลังของฉันไม่ได้เลยนี่แน่พอฉันเป็นอมตะนี่แน่ยิงไปยิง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 นี่แกชอบใช้พลังนี้ใส่ฉันโอ้ ชิวๆว่ะไอ้คอยมันยังชิวอีกเว้ยเฮ้ยมันแก่งเกินไปอ่ะท่านผู้ชมต่อมาผมจะจับมันล็อกแล้วไม่ไหวแล้วนะครับนะอ่ะแล้วจากนั้นก็ขยายใหญ่ไปดูดิขยายใหญ่มันได้ปะโอ้ตัวฉันไม่สามารถขยายใหญ่ได้เว้ยเหรอแต่แกขยายตัวเล็กได้หรือเปล่าโอ้มันรู้ความลับเอ้าช่วยด้วยตัวกูโดนย่อส่วน
ช่วยด้วย
โดนย่อส่วนว่ะมันโดนย่อส่วนว่ะบอสย่อส่วนนี่ย่อโอ้โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยโอ้โอ้โอ้โหตัวกูไม่ไหวแล้วแอะกูกลายเป็นบอสหน้ากูแบกเอ้ยชีวิตโอ้ยแกส่งคนดีมาให้ฉันหน่อยนะฉันจะตื้บมันนะครับอ่ะลองส่งดูดิอ่ะจึ๊บ โอ้สวัสดีครับผมจะตื้บมันครับนี่โอ้มึงทำอะไรกูอ้าว โอ้ขี้แตกงั้นส่งหน่วยคอมมานโดไป go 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 พวกเราไปเร็วจัดการไอ้หมอนี่ ทางรัฐบาลส่งมันมาเอ้ามันไม่ใช่คนแล้วไอ้ชิบหายส่งหน่วยคอมมานโดธรรมดามาทำไมวะเนี่ย ดูดิดูดิไอ้บอสแม่งดูดิตัวเล็กซ่านะครับมันคือตัวเล็กซ่า เฮ้ยพวกเราจับมันไม่อยู่เลยโอ้มันต่อยตัวแตกเลยเว้ยเฮ้ยนะครับถ้ามีบอสสัก100 ตัวไม่จะเป็นยังไงวะเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยดูดิ
ลูกเมียของฉันลูกเมียของฉัน ขายตัวเล็กผีจิ๋วปีศาจนี่ ยิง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 มันวิ่งมาแล้วชิบหาย
เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับนะผมจะเอากองทัพบอสนะฮะกองทัพบอสที่เต็มไปหมดเลยนี่ กองทัพบอส สักประมาณ50นะครับนะ50 ตัวกับกองทัพบอยแบนด์นะครับนะ
โอ้เอาเดี๋ยวกองทัพบอยแบนด์ของพวกเราต้องมีมากกว่า50ถึงแม้พวกเราจะเป็นนักเต้นบอยแบนด์แต่พวกเราก็จะสู้กับมัน ไป
เอาแล้วเว้ยสองฝั่งเจอกันโอ้โห
ฝั่งบอยแบนด์เขาบอกว่าโหสู้ตายเพื่อพระเจ้าตาก
นะครับเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยโอ้โหบอยแบนด์แม่งเปิดก่อนว่ะสวยแล้วมึงจะไปต่อยเขาเล่นนะอ้าวได้ไงกูบอกแล้วเขาจะ นี่คือสงครามระหว่างบอยแบนด์กับบอสนะครับนะแต่จริงๆบอสมันไม่ได้มันยังไม่ทำอะไรเลยนะบอยแบนด์แม่งไปหาเรื่องก่อนชัดๆอ่ะบอยแบนด์บอกว่าโอ้
พวกเราลุมตีมันบรรพบุรุษมันทำให้เราตายทั้งแก๊ง
นะครับ
ทั้งตระกูล
โอเคเอาล่ะท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ก็ bye bye ส่วนเรื่องอัปเดตตัวละครตัวใหม่เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน